เราดูภาพรวมของการเลือกตั้งหลาย ๆ ที่มาแล้ว แล้วก็เห็นปัญหาแล้วนะคะ ว่าเกิดปัญหาอะไรบ้าง ไปถามที่กกต.กันหน่อยค่ะ ว่ากกต.ว่าอย่างไรบ้างกับเรื่องที่เกิดขึ้นนะคะ วันนี้ทางด้านของพันตำรวจเอกจรุงวิทย์ภูมิมาเลขาธิการกกต.ค่ะ บอกว่าหลังจากเปิดหีบเลือกตั้งตั้งแต่ 8 นาฬิกากกต.ได้รับทราบปัญหาที่เกิดขึ้น ซึ่งก็มีทั้งปัญหาที่สามารถแก้ไขได้ในทันที และปัญหาที่ต้องตรวจสอบข้อเท็จจริงก่อนนะคะอย่างกรณีกรรมการประจำหน่วยเลือกตั้งแจกบัตรเลือกตั้งผิดเนี่ยซึ่งผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งสามารถนำเรื่องนี้มาร้องเรียนต่อกกต.ได้ในภายหลัง โดยในส่วนต่างจังหวัดร้องเรียนกับกกต.จังหวัดได้เลย ส่วนการเปลี่ยนสถานที่เลือกตั้งเป็นความจำเป็นที่สามารถทำได้เมื่อพบว่าเขตเลือกตั้งใดมีผู้มีสิทธิ์มาใช้สิทธิ์จำนวนมาก สถานที่จัดการเลือกตั้งมีความคับแคบไม่สามารถรองรับได้อย่างเพียงพอโดยจะมีการติดแจ้งไว้ที่หน้าหน่วยเลือกตั้งให้ผู้มีสิทธิ์ได้รับทราบพร้อมกับประชาสัมพันธ์ของกกต.เขตเองซึ่งกกต.ต้องขออภัยประชาชนทำให้เกิดความไม่สะดวกนะคะเนื่องจากจำนวนคนที่มาใช้สิทธิ์เกินกว่าจำนวนที่กกต.ได้คาดการเอาไว้ฟังเสียงของเลขา กกต.กันก่อนเลยค่ะ
แต่ถ้าเกิดผิดพลาดอะไรก็ขออภัยแทนกับกกต.เขตด้วยนะครับเพราะว่าจริงๆตัวเลขที่คาดคิดไว้ไม่ถึงขนาดนี้นะครับในแต่ละหน่วยเลือกตั้งกลางนะครับ ของเราได้มีการประชุมร่วมกันแล้วว่าถ้าเกิดไปอยู่ในบริเวณหน่วยเลือกตั้ง นั้นนะครับสมมุติว่าใช้โรงเรียนเป็นหน่วยเลือกตั้งนะครับ เป็นหน่วยเลือกตั้งกลางนะครับถ้าเข้าไปอยู่ในสถานที่ก่อน 17 นาฬิกานะครับเราก็ต้องใช้สิทธิ์เลือกตั้งให้จนเสร็จนะครับจนเสร็จสิ้นนะฮะกฎหมายเขียนระเบียบเขียนไว้จนเสร็จสิ้น นะครับ
นะแต่ว่าสงสัยว่าทำไม คนมาลงคะแนนเท่านี้เนี่ยคุณคิดว่าจะไม่สามารถที่จะรองรับได้เพราะว่ามามากกว่าที่คาดเอาไว้เพราะดูว่านี่
ค่ะ
ลงทะเบียนไว้สมมติกรุงเทพเนี่ย900,000
ค่ะ
อืม
คุณก็ต้องเตรียม capacity ให้ครบ 900,000 เนี่ยมันที่คิดว่าคนจะมาเพียงแค่ 450,000 ไม่ใช่
แล้วอยู่ดีๆจะไปเปลี่ยนสถานที่เลือกตั้งกลางคันมันก็ไม่ได้นะคะ
การเปลี่ยนสถานที่เลือกตั้งจะต้องมีวิธีแจ้งให้ประชาชนทราบเพราะว่าคุณก็ต้องรู้ล่วงหน้าคุณไม่ได้มาเปลี่ยนเช้าวันนั้นใช่ไหมคะ
ค่ะ
คือแขกไม่ค่อยเข้าใจวิธีการอธิบายอะค่ะและอย่างที่พี่เก๋พูดอะว่า คนมาใช้สิทธิ์มากกว่าที่คาดเอาไว้มันจะมากกว่าที่คาดเอาไว้ได้ยังไงคะถ้าเขา
ในเมื่อทราบจำนวนที่แน่นอน
ทุกคนลงทะเบียนแล้วอะถ้าเขาลงทะเบียน
ใช่
900,000 อะคุณต้องเตรียมไว้ 950,000 ด้วยซ้ำไปเผื่อด้วย
อ้าวไม่ก็เหมือนกับเหมือนว่าแล้วเราไปสมัครสอบอะ
ค่ะ
สนามสอบอยู่ว่าอ๋อวันนี้คนมาสอบมากกว่าเก้าอี้ที่เตรียมเอาไว้เป็นไปได้ยังไงอะ ถูกปะ
มาจากไหนล่ะ
เอามาจากไหนฮะ
แล้วบอกว่าขอโทษแทนกกต.เขตสำหรับความผิดพลาด คือมันไม่ใช่การจัดการแต่งงานหรือจัดงานขึ้นบ้านใหม่ที่บอกว่าการจัดงานวันนี้ถ้ามีอะไรผิดพลาดขออภัยด้วยนะคะ <laughs> คือมันไม่ใช่
มันต้องเป๊ะค่ะ
เป๊ะนี่มันเป็นการเลือกตั้งค่ะ
ไม่แล้วที่น้องคนนั้นที่เขาเจอปัญหาบัตรผิดแล้วบอกว่าไปร้องเรียนกกต.ได้แล้วคะแนนของเขาหายไปแล้วล่ะคุณจะรับผิดชอบยังไง
เขาเป็นบัตรเสียไปแล้วแล้วตรงนี้ใครจะรับผิดชอบอันนี้แขกสารภาพว่าแขกมึนไปเลยอะค่ะว่าโอ้มันมีความผิดพลาดอะไรก็ขออภัยด้วยแล้วแขกไม่ได้ไปงานแต่งงาน
เอา